ครับแต่งงานพี่น้องถามว่าแต่งงานกับคนต่างศาสนิกแล้วมีลูกด้วยกัน โอ้โห ตอนนี้จะหย่ากัน แยกทางกัน ภรรยาจะเอาลูกไปอยู่ด้วยเราจะทำยังไง
คือแต่งงานกับคนต่างศาสนิกที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมแต่เดิมนะ
ครับไม่ใช่แต่เดิม
แล้วก็มาเป็นมุสลิม
ครับ
แล้วก็แยกทางกัน
ตอนนี้แยกทางกันแล้ว
ถ้าแยกทางกันแล้วภรรยายังเป็นมุสลิมอยู่เหมือนเดิมอ่ะเขาเอาลูกไปก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็เป็นลูกเรา
ครับ
แต่ที่สำคัญคือภรรยาแยกทางกับเราแล้วแล้วภรรยาเนี่ยกลับไปเป็นผู้ปฏิเสธอิสลามเนี่ยอันนี้สิมันคือปัญหา แล้วไหนบอกว่าเป็นมุสลิมแล้วล่ะไหนบอกศรัทธาแล้วตอนแต่งล่ะไอ้แต่งอยากจะได้เหลือเกินเนี่ยเป็นเพราะเราขาดคุณภาพหรือเปล่าเราอยากจะแต่งงานมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ ครับ
สังคมก็กลัวว่าจะคนจะทำซินาหรือเปล่าแล้วไหนล่ะประสบความสำเร็จแม้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์แม้การหย่ามันจะเป็นเรื่องฮาลาลแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ได้ทำตามเงื่อนไข
ครับ
เพราะคนที่แต่งงานเนี่ยต้องศรัทธาก่อน
ครับ
การศรัทธาการยอมรับการเชื่อมั่นเนี่ยต้องมีก่อนแต่นี่ยังไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศรัทธาอะไรเลยเพราะแต่งงานแล้วอาจจะเกิดวิกฤตคุณก็ไม่ได้สบัดด้วยกัน
ครับ ครับ
คุณไม่ได้เรียนรู้ในหลักการไม่เคยให้อภัยด้วยกันแล้วก็ครอบครัวคุณยังไม่ได้ไปถึงความพยายามเลยถึงก็แตกหักแล้ว
ก็เลิกกันละ
ก็ชีวิตของคุณเองน่ะไม่ต้องแต่งงานหรอกอยู่กับเพื่อนคุณยังทะเลาะกับเพื่อนคุณเลย แล้วคุณก็ให้อภัยเพื่อนคุณไม่ได้อยู่สังคมไม่ได้ให้อภัยพ่อแม่ไม่ได้อดทนไม่ได้หนีออกจากบ้านไป รอไม่ได้ใจเย็นๆไม่ได้อยากจะแต่งงานให้ไม่แต่งก็ไม่ได้เดี๋ยวมันไปทำซินากันเราไม่ให้ความยิ่งใหญ่กับศาสนาไงนี่ไงคือจุดจบของเขา
ครับสุดท้าย
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ในท้ายสุดเวลามีลูกแล้วทำยังไง
ก็ต้อง
อันนี้เราเน่ะเป็นผู้ชายแล้วภรรยาลูกไปถ้าเราจะปล่อยไปเราก็ต้องรับผิดชอบลูกของเรา
ปัญหาเกิด ครับ
เราปล่อยภรรยาเราไปโดยที่เราไม่พยายามให้ภรรยาไปเรียนรู้ศาสนาเราก็ต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบก่อนต้องเรียนรู้ศาสนาก่อน บางทีเราเสียชีวิตลงเราตาย
ครับ
ลูกเราเป็นเด็กกำพร้า
ครับ
แล้วภรรยาก็ยังไม่เข้มแข็งยังไม่แข็งแรงกลับไปเป็นศาสนาเดิมแล้วลูกเราล่ะ
โอ้โห
องค์กรไหนที่เขาจะมารับผิดชอบเราได้ขนาดนั้นที่จะมาดูแลเราอย่างละเอียด
ครับ
เพราะนั้นวันนี้เราก็ต้องช่วยกันในสังคมเลี้ยงลูกให้มีศาสนาก่อนในวันนี้
ครับ
ลูกรวยก็รวยแบบมีศาสนาลูกจนเป็นยาจกก็เป็นแบบจนแบบมีศาสนา
ครับ
นะจะลำบากจะสบายแบบมีศาสนามันไม่ทำให้คนเนี่ยเสียความเป็นคนไป รวยแล้วก็ยังมีศาสนาก็ถ่อมตนไม่ตะกับบดไม่โอหัง
ครับ
จนก็ไม่ยิงยะโสไม่ประชดชีวิต
ครับ
ทุกคนมีศาสนาเดินเข้ามาแล้วนั่งรวมกันได้คนจนยืนละหมาดซอบเดียวกับคนรวยได้ไปกินบุญบ้านคนรวยได้นั่งปรึกษาหารือได้เพราะจนแค่สตังอย่างเดียวจนแค่ทรัพย์อย่างเดียวแต่ที่มีคือสมองแต่ที่มีคืออีหม่านคือศรัทธาเพราะนั้นเราเท่าเทียมกันอัลลอฮ์ไม่ได้มองที่ทรัพย์
ครับ ครับ ครับ
อัลลอฮ์มองที่ตักวาอัลลอฮ์มองที่อีหม่านอัลลอฮ์มองที่การกระทำดีแต่วันนี้พฤติกรรมของเราอัลลอฮ์มองแล้วมีแต่ไม่ดี ก็อีมานนะมันอยู่ข้างในในใจ
ครับ
แล้วอีมานมันบ่งบอกว่าถ้าอีมานดีมันต้องให้พฤติกรรมดีออกมา
ครับ
หัวใจที่ดีจะมีผลิตพฤติกรรมที่ดีออกมาแต่นี่หัวใจเราบอกว่าเรามีอีมานมีภาษาอะไรล่ะอีมานที่อยู่ในหัวใจ
อืม
ถ้าอีมานมันดีจริงมันต้องผลิตพฤติกรรมที่ดีออกมาสิ
ครับ
เราบอกว่าดีเรามีอีมานไหนล่ะซอบัตอดทนคุณยังไม่มีเลย กับคนที่ควรจะอดทนคุณก็ไม่อดทนกับพ่อแม่คุณก็ไม่อดทน กับภรรยากับลูกคุณก็ไม่ซอบัต คุณควรจะให้อภัยเพราะคุณมีอีมานคุณไม่ให้อภัยกับคนที่คุณรักแล้วคุณจะไม่ให้อภัยกับคนที่เขาไม่มีผลประโยชน์กับคุณเหรอ
ครับ
นี่คืออิสลามไงอาจารย์เราต้อง
อืม
หนักแน่นนี่ผมพูดกับตัวเอง
ต้อง ครับ
พูดกับอาจารย์พูดกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านว่าเราทุกคนต้องเอาอิสลามมาใช้
ครับ ครับ
ได้เคยใช้หรือยังก่อนที่จะทะเลาะกันสองคนนะได้เคยซอบัตกันหรือยัง ได้เคยให้อภัยหรือยัง
ครับ
ได้เคยทำให้ชัยฏอนมันร้องไห้บ้างหรือยัง
อืมก่อนที่จะมาทะเลาะแยกทางกันเนี่ย
ให้อภัยแบบไหนอ่ะ
อืม
เราให้อภัยแบบไหนเราให้อภัยแบบกาเฟสไง อาจารย์ยาซีนทำผิดให้อภัยแก้วแตกไปแล้วที่ร้าวไปหน่อย
ครับ
ให้อภัยมันยังร้าวอยู่เลย
ยังร้าวอยู่
รอแตกอย่างเดียวแล้วไหนบอกให้อภัยไง
อืม
เพราะนั้นไอ้นโยบายกาเฟสอย่าเอามาใช้กับเรา
อืม
เราต้องเอาสิ่งที่อัลลอฮ์บอกอ่ะอัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์รักกันเมตตาเราก็ต้องเมตตาด้วย
ครับ
อัลลอฮ์อภัยโทษเนี่ยอัลลอฮ์ลบความผิดหมดเลยนะ
อืมไม่มีร่องรอยแล้ว
ไม่มีร่องรอยเลยเพราะนั้นเวลาเราให้อภัยก็ต้องไม่ไปนึกถึงแล้ว
ครับ
เพราะเราให้อภัยแล้ว
จะไปเอาตัวอย่างอย่างนั้น
ไอ้นี่ให้อภัยแล้วแต่เอากลับมาอีกกลับมาคิดอีกคิดอีก
ครับ
ให้ไปแล้วครั้งหนึ่งทำผิดใหม่ครั้งที่แล้วก็ให้อภัยอีก
อืม
เอาให้อภัยไปสองครั้งพอคำผิดครั้งที่สามผิดมาสามครั้งแล้วนะอ้าวแล้วไหนบอกให้อภัยล่ะนี่คิดรวมเลย1
ครับ
2 3เลยเหรอไม่เป็นธรรมไง
ครับ
วันนี้แหละจิตใจของมุสลิมจะสูงส่งด้วยหลักการแต่เราต่ำเพราะเราไม่เอามาใช้ไง
ครับ ครับก็พี่น้องนะครับฉะนั้นเราต้องเอาศาสนานะครับมาใช้ให้เยอะนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปจะพูดอะไรลงไปจะตัดสินใจอะไรลงไปเราต้องเอาหลักการศาสนาอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะครับแต่ก็เล่าใครรันครับอาจารย์